สวัสดีครับผมวันนี้เรามีกล้วยนะครับผม เราจะมา ให้อาบน้ำให้กุลสตรีเสร็จแล้วจะมาให้มานั่งกินแบบ สวยๆนะครับผมมา นี่มา เยอะเยอะเยอะใครอยากกินกล้วยเยอะเยอะ
สวัสดีค่ะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงไงนั่งลงไงนั่งลงไง นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลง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  เออเออนั่งลงนั่งลงไปนั่งลงเออเออนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงหนูกินแบบสวยๆหน่อย ยากนะจ้ายากนะจ้า นอนลงไว้ นอนลงไว้นอนลงเออ นอนลง นอนลงไว้ นอนลงไปนอนลงมาหน้านอนลงมาหน้า เอ้าคือสิหมดแล้ว โอ้ เอามานี่ ว่าไงกินแล้ว ไม่นั่งลงนะผม เออใครจะกินกล้วยมานี่เด้อ บอกกล้วย เอาพี่แซม ว่าให้กินเด้อ ว่าให้กินว่าให้กิน เดี๋ยวปอกกล้วยรอนะผมไม่ให้กิน ไม่ให้กิน ไม่ให้กินทำไงก่อน ทำไงก่อนทำยังไงทำยังไง โอ้ ดู อีหยังนี่อีหยังนี่ อีหยังนี่ จะเขี่ยกระมังนี่มาทำไม โอ้ดูดูแล้ว เขี่ยไปเขี่ยมาเอ้าเอ้า อีหยัง โอ้ย ไก่ก็พอไก่แล้วผม ทำเนี่ย ไม่กินแล้วพอแล้วไม่พอแล้ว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  พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อ๋อทำไงก่อนทำไงทำไงทำไง มันใส่ ลากกันลองกันทำไงก่อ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 นจ้าทำไงก่อนจ้า มันเป็นไก่
นอนลงเลยนอนลงเดี๋ยวพ่อป้อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเออนั่งลงไปนั่งลงไป
เออนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเอ
เออยิ้มสวยๆเออโพสท่าสวยๆอย่างนั้น
อ เอ อ มือ มือหนึ่งนี่ตบควบเอากระมังอ๋อนั่งลงนี่นั่งลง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 เนี่ยนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเออเออ้
เออ โอ
เอ
โอ้
อ
เออเออเออยิ้มสวยๆด้วยให้ยิ้มสวยๆด้วย
สวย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 
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆอี <laughs> เออ
สวบ
โอ
ลองสวบ้
โอ้โห โอ้โห โน่น ยังไงก็ไม่ทิ้งเด้อกะละมังนี่
เอาอันไหนบอกบอกนั่งลงก่อน นั่งลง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 ไงนั่งลงไง นั่งลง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 ไงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง ไม่นั่งนะครับผม จะนั่งทับผมแล้ว หมอยกิน หมอยกิน หมอยกินหมอยกินแล้ว
เอา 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 เอาโอ้ใบนั้นก็จะเอาใบนั้นก็จะเอา เอาใบนี้ล่ะแล้วใบนี้ล่ะ แล้วใบนี้ล่ะ โอ้ใบนั้นโอ้ไม่เอา ไม่เอาใบนั้นก็จะเอาใบนี้ก็จะเอา
ได้ไปไหม
โอ้ใบนั้นก็จะเอาใบนี้ก็จะเอาจะเอาทั้งสองใบเลย
นะ
โอ้
มา เอาสกินมานี่ เออ งับก็ให้ งับก็ให้
ให้ให้ยิ้มสวยๆก่อน
งับก็ให้อากาศจ้าสวย
ให้ให้ยิ้มสวยๆค่ะ
จ้าสวยก่อนเอาสวยสวยสวย
ยิ้ม เออสวัสดีจ้าสวยๆแล้วยิ้มด้วยลูกยิ้มเงยคางขึ้นหน่อยยิ้มอ่ะ
จ้าสวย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  จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย ค่ะ
ยิ้มยิ้ม
ทำอะไรนะเป็นอะไรงะงะ
โอ้โอ้ค่ะยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย
เออ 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 เออ
หนูต้องหนูต้องยิ้มสวยๆนะลูก
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวให้
กำลังหาวิธีขึ้นน้ำฝนอยู่นะผม เออ
ยิ้มยิ้มเออให้เรา
อันนี้มาอันนี้มา
เบื้องหลังเบื้องหลัง
อันนี้มา อันนี้มา เออเออมาเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ให้ขึ้นหน่อย เออ เออ
เออยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
เออ เออขึ้นได้แล้วเออ
เอ อยิ้มสวยๆ
เอา
โอ้โอ้ขึ้นเลยขึ้น
เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ให้ขึ้นใหม่ให้ขึ้นใหม่ ต้องมีการมาให้ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงให้ขึ้นใหม่เร็ว
ถ้าไม่มีกะละมังไม่ให้ขึ้นใช่ไหม
เจ็บเลยนะผม อู้เจ็บขาเลย โอ้ โดนแกล้ง
ทำไมหนูจะพึ่ง
โดนแกล้งเต็มๆเลยนะผมโดนแกล้งเต็มๆเลยนะ
หนูจะพึ่งขึ้น เอานั่นให้ขึ้นแล้วนั่น นั่นให้ขึ้นแล้ว
ขึ้นบอก
เออ เออยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆระวังด้วย
เอา
<laughs> ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ
เอา เฮ้ยเทแล้วเทแล้ว ยกล้อยกล้อ ยกล้อแล้วยกล้อแล้ว เอาเออเอาเออเอาเออเออเออ
เออ ฝึกฝึกในการนั่งในตัวน้อง
เอา ดูเกาะอะไรเกาะอยู่ครับผม ทิ้งตัวลงนอนแล้ว เฮ้ย โอ้ย ขึ้นได้ขึ้นยากนะผม
โอ้โอ้โอ้จะเอาทั้งสองใบเลยโอ้
เอาเอาทั้งสองใบเลยทีนี้
เอาจะเอาทั้งสองใบโอ้จะเอาทั้งสองใบโอ้ฟั่มไปแล้ว
ให้ขึ้นก่อนให้ขึ้นก่อน
ฟั่มไว้แล้วฟั่มไว้แล้ว
นาลงนาลง นาลงไปนาลงนาลงเลยนาลงไปนาลง นาลงไปนาลงนาลงนาลง ให้ขึ้นก่อน สงกรานต์มานี่แล้วสงกรานต์
สงกรานต์มานี่แล้ว
สงกรานต์มานี่แล้วมันขึ้นที่ตะบนแล้ว สงกรานต์มานี่ สงกรานต์มานี่แล้วสงกรานต์
สงกรานต์มานี่แล้วมานี่แล้วลูกมานี่แล้ว
โอ้โอ้ เอา แอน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 ้
โอ
ขี่มอไซค์ อ่า นั่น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  สงกรานต์บอกทำอะไรกันโอ้ ทิ้งพ่อลงแล้ว งั้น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 ทำอะไรกันนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงไว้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 เออนั่งลงไว้เออเออเออ นั่นนั่นนั่น
จังใดก็ได้ขอให้มีกะละมังอยู่เคียงข้าง
นั่น
เอาเอา เอาหางเอาหางฟาดแล้วโอ้ย
นั่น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 
อย่ามาขึ้นคอย เออ ทำไมเอาหางเลย
หางฟาดแล้วผม
โอ้ยทำไมทำกับพวก อย่างนั้นเรากะละมังงั้นเอากะละมังหนีเลย ลงโทษ ไม่ยอม
เอา ตอนไหน ขึ้นก่อน ยกขายกขาจะเตะ
<laughs> ยก ได้ทำไมอ่ะ ทำไมทำอะไรให้ไม่พอใจโอ้จะเอากะละมัง โอ้
มา
จะเอากะละมังข่อยไปใส่นี่
นอนทับกะละมังแล้ว
เออเนี่ยตัวนี้ข่อยก็หวง
เอา
เออตัวนี้ก็รัก
ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วขับรถกัน
เออตัวนั้น
ไป เฮ้ย เฮ้ยไปเร็ว เฮ้ย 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 ไปเร็ว ไปเร็ว
ไม่เอา ไม่เอาอะไม่เอาอะ
ไปเร็ว
อะไรก็ไม่เอาขอให้มีกะละมัง
ไปเร็ว เฮ้ย
จะทำยังไงก็ทำเลยแต่ขอให้ฉันมีกะละมังอยู่ นี่กะละมังของฉัน
ไปเร็ว ไปเร็ว
กะละมังของฉันต้องอยู่นี่
ไปเร็วครับผม
เจ้าที่เฮ็ดจังใดเจ้าก็เฮ็ดโลด โอ้
อันตรายอันตราย ประสบการณ์การเล่นช้างของควานโอมนะผม เพิ่งมาเจอครั้งแรกนี่แหละ
ก็โอมจะเอากะละมังน้องไปเด้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อืม อืม
นอนทับเลยครับผม
จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่แต่กะละมังต้องอยู่กับฉัน
เอ
จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ได้กินหรือไม่ได้กินแต่กะละมังต้องอยู่กับฉัน
อ
เป็นความรักความรักที่น้อง น้องมีต่อกะละมัง
ไม่มีตัวผมเลยนะ
ใช่
ไม่มีตัวผมเลยนะครับผม
ใช่
มาลง
มีต่ออยู่ โอ้โห น้องน้ำฝน
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้
อะไรเนี่ย ขนาด ขนาดพ่อโอมยัง ยังใช้หางฟาดหน่อยลึงเลย เพราะกะละมัง เพราะกะละมังแท้ๆอี
โอเคครับผมพอแล้วแล้วผมให้น้องหน่อย
สมฉายาแล้วว่าเป็นหญิงมัง นู่นนะคะ นู่น
โอ้ยโอ้ยทาแล้วท่าอะไรอ่ะ
ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป
เอออยากให้ขึ้นอยากให้ขึ้นโอ้ อยากให้ขึ้นนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
แอะแอะแอะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย